รื่องอนงค์นะครับวันนี้มาเยอะแยะมากทั้งแฟนคลับหลายๆคนเลย ครับดีใจมาก
เกินคาดเกินคาดใช่ไหมคะพี่เอส
เกินคาด เกินคาดไหมไม่เกินคาดครับเพราะว่าน้องๆเขามีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว
เหนียวแน่น
ใช่เหนียวแน่นครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นหนังผีแบบแนวนี้ครับพี่เอขา
ผมเนี่ยคิดพล็อตหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าเป็นหนังผีเลยครับเป็นหนังรักที่คนรักกับผีคือ หนังของผมเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของรักที่มันข้ามเส้นเพื่อนรักกันนักสืบกับเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยและอันนี้ก็คือคนกับผีก็คือเป็นรักข้ามเส้นที่ข้ามแบบเป็นเส้นที่ใหญ่มากเรียกว่าเป็นเส้น ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่มาก ก็คืออยากรู้ว่าผมอยากรู้เองว่าถ้าเรารักกับคนที่เหมือนจะเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นยังไง
อันนี้คือตรงภาคตรงตรงไหมตรงไหม
กลัวมันเผื่อแบบ เดี๋ยวเมื่อยเดี๋ยวเมื่อย
แจ็ครู้สึกไงบ้างแจ็ค
หญิงนะมองไปหญิง
ยิง
แล้วทำไมถึงต้องเป็นจีอ่ะ
จี๋-โบว์อะครับ คือจริงๆแล้วผ่านการ casting แล้วก็จีรู้จักก่อนแล้วจีรู้จัก ไปเล่นด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาเหมาะกับบทเขาน่ารัก ส่วนโบเนี่ย เห็นจากการสัมภาษณ์กับผู้พี่ๆนี่แหละ สัมภาษณ์แล้วเขาแบบเฮ้ย ดีดีเนอะผู้หญิงคนนี้มัน ตลกดีแล้วมันก็ไม่ค่อยกลัวอะไรมันก็พูดไปเรื่อยๆเปื่อยๆแล้วก็น่ารัก
อ่ะแล้วถ้าพูดถึงการแสดงล่ะเขาดีไหมหรือมันยังไงการแสดงเออแต่มาร่วมงานไงก็ต้องแบบ
การแสดง การแสดงดีอยู่แล้วการแสดงจริงๆตอนแรกไม่รู้นะไปเปิด YouTube ดูเอ้ย มันเล่นเก่งนี่นาแล้วก็น่ารัก
เขาเป็นนางเอกเขาเป็นนางเอกนะ
เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ตอนนั้นแหละ
เปิด YouTube ด้วยนะ
ใครมาวะ
แค่จีหันเท่านั้นแหละ
เอามา เสียงดัง
อ่ะแล้วฝั่งนู้นล่ะ
แล้วฝั่งนู้นนะคะทำไมถึงเป็น
ฝั่งนู้นพี่เอสฝั่งนู้นสามคน
เนี่ยเหรอสามคน อย่างอันนี้เป็นเด็กเส้นอยู่แล้ว
อ่า
ฝนเนี่ยฝนรู้จักกันแล้ววันแรกที่เขาเจอผมเขาด่าผมเลยผมก็เลยชอบ
อ่า
ด่าว่า
คือเป็นคน
ประโยคว่าอะไรคะ
ไอ้หน้าจี ด่าไว้หน้าจี
ตอนนั้นรู้สึก
จริงเหรอไม่ได้มันใช่คำนั้นเหรอคะ
ก็น่าหล่อละสิครับพี่เอส
ไม่น่าใช่นะคะคุณพี่
ส่วนธามไทเนี่ย casting มาตอนแรก คิดว่าเป็นคนคิดว่า ตอน casting มันดูตลกไง แล้วก็ปัญญาอ่อนแล้วพอมาดูเทปแค่ไอ้เทปพวก YouTube พวกเพลงอ่ะเฮ้ยมันคนเท่นี่ว่ะ
อ่า
มันคนเท่ คนเท่
ตึงเลยตึงเลยซะด้วย แล้วพี่เอสนับไหมว่านักแสดงเรื่องนี้มีทั้งหมดกี่คนที่มาร่วมงาน
นักแสดงทั้งหมดเหรอครับโอ้เยอะมากมีแก๊งเด็กแว้นอีกมีน้าพวง แล้วก็มีแขกรับเชิญที่เห็นกันมาในตัวอย่างมีซันนี่มีพีค แก๊ง4EVE ต่างๆมากมายครับ
ทำไมมันต้องใช้บุคลากรเยอะขนาดนั้นครับ
เพราะว่า เอาไว้ตัดตัวอย่าง
เรียกแขกเหรอ
อันนี้คือบอกตรงๆเลย
เรียกแขกเหรอ
เอาไว้ตัดตัวอย่าง
อันนี้คือตรงๆเลยไม่มีอะไรเลยบอกทั้งหมดดิพี่
ใช่ใช่ รอ
บอกทั้งหมด
พอตัดปุ๊บคนจะได้รู้สึกว่าโหแขกดาราเยอะ
อ่า
ไม่คือพอมีการหลอกผีเราก็อยากให้แขกรับเชิญมาเยอะๆความจริงอ่ะอยากได้อีกเพียบเลยแต่ว่าคิวไม่ได้
อ๋อมีต้าหนึ่งด้วยอย่าลืมน้องอย่าลืมน้อง
เอามีต้าเหนิงไงต้าเหนิง ก็หนึ่งเป็นศัตรูหัวใจกับอนงค์
โมให้พระนางอ่ะขยับมาเป็นยังไงบ้างประกบคู่
คุณโบเมลดาด้วยความที่เป็นหนังผีเรื่องแรกของคุณใช่ไหมครับคุณ
ค่ะ
ยังไงบ้างครับเรื่องนี้
happy มากเพราะว่าเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะพี่ๆก็คือน่ารักมากๆโคตรน่ารักเลยค่ะเรื่องนี้
ต้องหลอกคุณจียากไหมครับ
หลอกยากไหมต้องให้ตีพูดเรื่องนี้ต้องให้ผู้ชายพูดค่ะ
อาจีเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับโบ
เต็มใจให้เขาหลอกฮะ
โอ้โห
ร่วมงานกับโบครั้งนี้เป็นไงบ้างครับจี
ดีๆครับก็โบเป็น partner ที่ยอดเยี่ยมมากครับ แต่ว่าก็
แต่ว่าอะไร
แต่ว่าก็ดีทุกอย่างเรียบร้อยมาก
ถือว่าดีถือว่ารอดหายใจคล่องละ
ทุกอย่างราบรื่นครับผมสนุกสนาน
กลัวไหมครับเวลาเขาหลอกในแต่ละครั้ง
ไม่กลัวเลย ออกไปทาง คือมันขัดกับ character มากครับอนงกับโบอ่ะมันคือสุดขั้วคนละฝั่งอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้ทุกอย่างแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เรียกว่าเป็นมิติใหม่ของคนกับผีใช่ไหมครับ
ใช่เลย
ใช่ค่ะคนกับผีจะรักกันได้ยังไงต้องมาดูที่เรื่องอนงค์นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนางเอกตายอ่ะ
เฮ้ย spoil เนี่ย
มันตายอยู่แล้ว
ตายตั้งแต่เริ่มเลย
ทางนี้มาทางนี้ทางนี้บ้างค่ะ
สามคนขยับมา
สามคนที่บ้างค่ะสามคนที่บ้างค่ะ
อ้าวซวย
ขยับเข้ามาอาชีพนาตาลาแน่นอนสองคนนี้มา
นาตาลา
นาตาลาแน่นอน
อ่ะลูกพี่เป็นไงบ้าง
มันจะมีความโบ๊ะบ้าขนาดไหนคุณสามคนอยู่ด้วยกันในภาพยนตร์เรื่องนี้
ดิฉันบอกมาประมาณ10 วิรีบดูล้อเล่นค่ะทางเรื่อง น่ารักสุดๆน่ารักจริงไหมคะ
ครับผมเราเป็นต้องบอกว่าลูกน้องของคุณอนงค์เขาแล้วเราเป็นผีที่ตั้งใจเป็นเรื่องแรกที่ผมไม่เล่นหยาบไม่พูดคำหยาบ
พอพูดได้แค่คำว่า dialogue มีแค่นี้อะไรนะคะ
อึดอัดไหมอึดอัดไหมที่ไม่ต้องพูดคำหยาบอึดอัดที่เหี้ยเลยพี่ อันนี้เขาส่งมาให้
ไม่แต่อยาก
เดียวกัน
แต่อยากให้ไปรอดูนี่คนนี้เขาเป็นไฮไลท์ของเรื่องนะ
จริงอยากจะบอกว่านางเอกจริงๆไม่ใช่อนงนะ เป็นกล้อง
จริง
อันนี้ไม่รู้บอกได้มากขนาดไหนนางเอก
อเล็กมอง
ว่าจะพูดเลยนะ
จริงๆมันเป็นอย่างนี้
แป๊บเดียว
ยิ่งกว่าถอดเสื้อเอางี้ยิ่งกว่าถอดเสื้อคุณพี่ หนูพูดเลยนะว่าไทม์ไทยยิ่งกว่าถอดเสื้อ
เดี๋ยว
อย่า spoil อย่า spoil
อย่า spoil อย่า spoil
โคตรขยี้จุดติ๊ง
จุดติ๊งคืออะไรพี่
แล้วพอฝนมา
ก็ไปรอดูต้องรอดู
เป็นนักแสดงท่านหนึ่งเป็นยังไงบ้าง
หนูเป็นนักแสดงใช่ไหมคะเรื่องแรกใช่ไหมคะตอนแรกบอกพี่เอ็ดไปแล้วว่าอยากเล่นหนัง
หนังเลยนะ
พี่อยากเล่นเหรอ
แต่เขาว่าเสียงมันดังไงมันอยู่ในผับเขาก็เลยเข้าใจว่าเราอยากเล่นหนังผี แต่จริงๆเราไม่ใช่ผิดประเด็นไปหมด
ประกบกับโบเมลดามีความหนักใจไหมครับ
ก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแบบว่า
ความจริงแล้วทำไม
ความจริงแล้วคือความจริงอ่ะเป็นอนงแต่วันนั้นตกบันไดก็เลยได้เล่นเป็นชื่อเป็นอนาถไปดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นชื่อเรื่องอนาถ
ไม่ใช่อนง
ไม่ใช่อนง ค่ะอยากให้ดูกันเยอะๆค่ะสนุกจริงๆค่ะ
จ๋า
เอสเชิญเลย
พี่เลยนะ
สรุปเป็นหนังผีหรือหนังตลก
กี่โมงค่ะมาฝากอะไรค่ะคุณ
ค่ะนี่ไม่ได้เสพนะคะขายอย่างเดียวค่ะไม่ได้เสพ
มาคุณโบมาคุณสี่มาฝากเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ไม่ได้เสพนะคะค่ะอยู่ก็ได้
เดี๋ยวก่อน
หนึ่งพค
อันนี้มันคืออะไร สิงห์เหรอ
ไม่เป็นกระเป๋า
อ๋อ
spoil ผ่านพฤติกรรม
ตรงกับวันหยุดด้วยมาดูกันเยอะๆนะครับคุณ
ครับ ผมกับนักแสดงทุกคนนะครับอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมภาพยนตร์ไทยทุกท่านนะครับมาชมภาพยนตร์เรื่องอนงค์ในวันที่1 พฤษภาคมนี้นะครับเป็นวันแรงงานนะครับ เราไม่ใช้แรงงานคนแต่เราใช้แรงงานผีได้นะครับเพราะว่าผีจะหลอกพวกคุณ ทั่วประเทศเลยแต่ว่าผีที่น่ารักไม่ต้องกลัวเลยนะครับก่อนจะ อันขอฝากว่า1 พฤษภาคมไปดูกันทุกคนนะครับก่อนจะจากกันไปพวกเราแห่กันสักหนึ่งที
ได้
แล้วก็พูดว่านะน่ากลัวไม่จ้าด้วยนะ
ได้ค่ะ
พร้อมหนึ่งทำไทย
อะไรรออยู่นี่รออยู่
มึงเคยทำมาแห่
รออยู่
ไหนลองซ้อมดิซ้อมดิ
แม่ ทำไมรออยู่รออะไร
น่ารักเกินไม่น่าเชื่อ
หนึ่งสองสามเฮ้
น่ากลัวไหม
น่ากลัวไหมจ๊ะ1 พฤษภาคมนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
ด้วยนะครับพี่ครับ
ครับ
ทุก100,000พี่เอสจะปาร์ตี้นะฮะ
ครับอยากให้ทุกคนเข้า